สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับที่สนาม Lincoln Financial Field นะครับในเกมกระชับมิตรนะครับเกม พรีซีซั่นนะครับของลิเวอร์พูลนะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนี้เกมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก่อนเกมนี้นะครับอัปเดตข่าวของเอมิลสมิธโรของอาร์เซนอลกันก่อนนะครับก็ย้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปสู่ฟูลแลมนะครับด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านยูโรนะครับรวม add-on อีก แปดจุดสอง ล้านรวมเป็น สี่สิบ ล้านยูโรนะครับถ้ารวม add-on ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ทำไมเอ่อต้องเป็นเอมิลสมิธโรนะครับก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเขาควรจะได้โอกาสกับอาร์เซนอลนะครับในปีนี้มากขึ้นกว่าปีที่แล้ว แต่พอมองลงไปจริงๆอ่ะผมว่าเหตุผลอย่างหนึ่งที่เอมิลเอมิลสมิธโรไม่สามารถที่จะได้เบียดลงเล่นให้กับอาร์เซนอลได้เลยนั่นผมว่ามีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เราคุ้นชินเสมอนะครับตั้งแต่เอมิลสมิธโรนั้นเริ่มเจ็บมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเอมิลสมิธโรเจ็บมาเรื่อยๆนะครับแล้วผมมองว่าการมีนักเตะที่เจ็บแบบนี้อยู่ในทีมมาผมว่าโอกาสในการที่จะต้องมานั่งรอหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเอมิลสมิธโรเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลขึ้นมาและเขาต้องเจ็บแบบนี้ไปแล้วหายจากทีมไปกว่าจะกลับมากว่าจะเข้าสู่ฟอร์มที่เก่งของตัวเองบางทีมันอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับในการตัดสินใจขายเอมิลสมิธโรออกไป ก็น่าเสียดายไหมน่าเสียดายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นผลดีกับตัวของอาร์เซนอลเองด้วยแล้วก็เป็นผลดีกับตัวของเอมิลสมิธโรด้วยนะครับในการย้ายออกจากอาร์เซนอลไป ก็หวังว่านะครับเอมิลสมิธโรในปีนี้ในซีซั่นนี้จะไปได้ดีกับฟูลแลมนะครับด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะครับก็ถ้าไปได้ดีนะครับผมว่าก็จะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของเอมิลสมิธโรก็ขอให้อย่าได้รบกวนเขาเลยนะครับในอาชีพการค้าแข้งของนักเตะนะครับก็ ย้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวของสมิธโรส่วนข่าวข่าวของทั้งคู่นะครับลิเวอร์พูลนะครับพูดถึงลิเวอร์พูลบ้างนะครับลิเวอร์พูล คนที่น่าจะได้ย้ายเข้านั่นก็คืออีมาสครับนักเตะจากตุรกีนะครับก็ข่าวข่าวก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับเท่าที่ผมไปไปสืบไปเคาะไปหามานะครับก็ถ้าได้มาก็อาจจะมาช่วยแบ่งเบาภาระทางด้านปีกขวาของโมซาร่าลงได้ ลิเวอร์พูลมีตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งอย่างเบนโดกอยู่นะครับแต่ผมรู้สึกว่าก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาทำให้ลดภาระของตัวของโมซาร่าลงไปได้แต่คนที่สามารถออกไปทดแทนได้นั่นก็คือเอ่อ ตัวของแฮร์รี่เอเลียตก็สามารถโยกออกไปเล่นในตำแหน่งของโมซาร่าได้เหมือนกันก็รอติดตามมันต่อไปนะครับสำหรับข่าวคราวของทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นทั้งอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลกลับเข้าสู่เกมนี้กันนะครับสองประตูต่อหนึ่งวันนี้เราได้เห็นอะไร เอ่ เกมที่ลิเวอร์พูลพบกับเรอัลเบติสนะครับลิเวอร์พูลก็เล่นแบบนี้นะครับตามกราฟิกเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่ สาม สาม นะครับตามกราฟิกของลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่ สาม สาม แต่ผม เท่าที่ผมเห็นน่ะผมว่าพอลิเวอร์พูลเล่นจริงๆอ่ะเล่นเหมือน สี่ สอง สี่ มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยขึ้นไปเนี่ยยืนเทียบเท่ากับตัวของเดียโก้โจต้าเลยนะครับเดียโก้โจต้าวันนี้ไม่ได้ยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนกับเหมือนกับในตามกราฟิกนะครับแต่เฮฟวี่เอเลียเนี่ยขึ้นไปยืนเป็นเป็นเหมือนกับ false nine ยืนคู่กับตัวของเอ่อ เดียโก้โจต้า นะครับแล้วก็ปีกซ้ายเป็นคาวาโยปีกขวาก็เป็นตัวของโมซาร่ามิดฟิลด์ตรงกลางสองคนนั้นเป็นตัวของซาโบซาไลนะครับยืนเอ่อยืนคู่กับ ตัวของเคอร์ติสโจน นี่คือเกมของลิเวอร์พูล แล้วเกมเนี้ยของลิเวอร์พูลผมว่าข้อดีของลิเวอร์พูลวันนี้มีเยอะมากนะครับในการเล่น สี่ สอง สี่ แบบเนี้ย ในเกมรุกอะครับในเกมรุกของพวกเขาเวลาที่นักเตะสี่คนของลิเวอร์พูล นะครับเริ่มไล่มาจากปีกเลยคาวานโยนะครับเอ่อโจต้าแล้วก็เฮฟวี่เอเลียตแล้วก็โมซาร่าทุกคนมีหน้าที่ในการบีบเกมของอาร์เซนอล วันนี้ถ้าเราได้เห็นเกมของลิเวอร์พูลจริงๆเราจะเห็นว่าเอ่อ เกมของอาร์เซนอลไม่สามารถที่จะบิวอัพเกมเหมือนกับที่พวกเขาถนัดได้ ปกติอาร์เซนอลก็จะเจอศูนย์หน้าอยู่คนเดียวนะครับวิ่งเข้ามาไล่บอลพื้นที่ในการจ่ายบอลมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับแต่พอวันนี้ถูกสี่ผู้เล่นของของลิเวอร์พูลนะครับในเกมรุกเนี่ยกดดัน อาร์เซนอล คือไปลำบากเหมือนกัน อย่าลืมนะครับว่าแผงหลังของอาร์เซนอลชุดนี้ไม่ใช่ซาลิบานะครับมีกาเบรียลมากาเยสกาเบรียลมากาเยสเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมว่าเล่นบอลกับเท้าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับดังนั้นวันนี้เราจะได้เห็นการออกบอลที่ ที่เสียเหมือนกันนะครับของอาร์เซนอลเวลาถูกบีบออกบอลไปก็ถูกตัดได้เหมือนกันวันนี้เราได้เห็นเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งวันนี้นะครับ ในรูปแบบเกมของลิเวอร์พูลที่ออกแบบมาแบบนี้มันทำให้เกมของอาร์เซนอลขึ้นลำบากแล้วถูกบีบเกมได้ดี และเกมของลิเวอร์พูล สี่ สอง สี่ เนี่ยผมว่าไอ้กองไอ้กองกลางสองคนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็เล่นได้เหมือนกัน ซาโบซาไลกับเคอร์ติสโจนไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าพอมาเล่นอ่ะเราไม่ได้โหยหานักเตะอย่างมิดฟิลด์ตัวรับอย่างเอนโดหรือแม้กระทั่งคนที่เล่นเกมรับดีๆเราไม่ได้โหยหาเลยอย่างตัวของแม็กอลิสเตอร์ก็ตาม แต่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับตัวของซาโบซาไลกับตัวของเคอร์ติสโจนเล่นได้แล้วเล่นได้ดีด้วยในตรงกลางแบบนี้ตรงกลางที่ยืนอยู่หน้ากองหลัง สี่ สอง สี่ ของลิเวอร์พูลผมมองว่ามีประสิทธิภาพเอ่อขออภัยครับมีประสิทธิภาพมากนะครับในการเล่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ เกมรุกของพวกเขาเนี่ย เวลาดันขึ้นไปอ่ะมันมีมิติมากในการเล่นเกมรุกนะครับเฮฟวี่เอเลียตเนี่ยเล่นคู่กับโมซาร่า และมีคนสอดแทรกขึ้นมานั่นก็คือตัวของซาโบซาไลแม้กระทั่งแบ็คขวาอีกคนหนึ่งอย่างแบดลี่วันนี้ก็ขึ้นมาเติมได้ดี และการ overlap ของนักเตะลิเวอร์พูลครับไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์ที่ overlap ขึ้นไปเฮฟวี่เอเลียต overlap ขึ้นไป อย่าลืมนะครับว่าตัวของคาโวโยก็มีการหุบเข้ามาแล้วก็ใช้ซิมิคาร์ดนั้นเติมขึ้นมาเหมือนกัน เกมรุกหลากหลายมากครับเล่นเหมือน liquid เลยนะครับเล่นมีความยืดหยุ่นในแผนการเล่นของตัวเองแต่ทุกคนเข้าใจในระบบของอาร์เน่สล็อตเป็นอย่างดีนะว่าต้องทำอะไรต้องเล่นยังไงและที่สำคัญนะครับ สี่ สอง สี่ ของลิเวอร์พูลเนี่ยขยับกันขึ้นมาหมด เล่นเล่นพร้อมกันนะครับลงลงพร้อมกันบีลาบีบเกม พื้นที่ตรงกลางของของลิเวอร์พูลครับที่ยืนชิดกันแบบนี้มันทำให้นักเตะของอาร์เซนอลวันนี้ทำงานลำบากมาก ลำบากเลยพื้นที่มีน้อยมากจะขยับคือจับบอลปุ๊บหันหน้ามามีคนเข้ามาปะทะแล้วจับบอลปุ๊บมีคนปะทะแล้วนะครับไม่ว่างเลยไม่ว่างให้คิดไม่ว่างให้มองเลยว่าเพื่อนอยู่ไหนอะไรทำอะไรยังไง นี่คือจุดเด่นของลิเวอร์พูลนะครับแต่ถามว่าโอกาสในความสุ่มเสี่ยงที่จะโดนนักเตะของอาร์เซนอลฉีกเกมรับมีไหมมี ถามว่ามีจังหวะแบบนั้นไหมมีถ้าหลุดก็หลุดเลยเหมือนกันนะครับเกมเกมแบบนี้ของลิเวอร์พูลแต่ว่านั่นแหละครับเกมนี้มันไม่ได้เกิดจังหวะแบบนั้นบ่อยขนาดนั้นนะครับเราก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีข้อเสียมากหรือมีข้อดีมากกว่ากันแต่วันนี้ลิเวอร์พูลทำประตูได้ก็ต้องยกให้ว่าวันนี้น่าจะเป็นแท็กติกที่ดีกว่าที่อาร์เซนอลทำ สิ่งที่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรูปแบบการเล่นวันนี้ของลิเวอร์พูลนั่นก็คือตัวผู้เล่นครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าตรงกลางเนี่ยเราลืมไปเลยว่าลิเวอร์พูลมีวาตารุเอนโดที่ควรจะมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตรงกลางแต่ไม่เลยครับใช้ซาโบสไลกับเคอร์ติสโจนเราก็ไม่ได้โหยหานักเตะแบบนั้นในทีม ดังนั้นลิเวอร์พูลจะสามารถจับมิดฟิลด์นะครับลงมาเล่นในตำแหน่งนี้ได้ ขอแค่เข้าใจในเกมว่าต้องทำอะไรมีหน้าที่อะไรบ้างและดูไม่อึดอัดดูเล่นง่ายด้วยนะครับดูไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องมายืนตรงนี้ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างต้องตัดเกมเอาบอลขึ้นไปเล่นเกมรุกเล่นไปเหมือนเล่นธรรมชาติ แบ็คทั้งสองฝั่งของลิเวอร์พูลดูไม่ overload ไปเหมือนในยุคของเยเกนคล็อปที่พยายามที่จะพุ่งขึ้นไปโดยเฉพาะแบดลี่เติมเติมสุดแบบสุดขอบลิ่มทิ่มประตูเลยนะครับไปจนถึงเส้นหลัง ใช้พลังงานเยอะมากนะครับในการเล่นแบบนั้น แต่วันนี้เราจะได้เห็นการ overlap สวยๆจากโมซาลาห์ประตูแรกที่เขาทำได้ บอลเล่นกันไม่กี่จังหวะเองครับบอลทะลุช่องไปแล้วใช้ความเร็วของโมซาลาห์กระชาก เกมรับของอาร์เซนอลขาดกระจุยเลย แล้วนิ่งไม่รู้จะนิ่งยังไงลากจนไปอยู่ในมุมที่พอดีสุดๆนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปสวยงามมาก เกมรับของอาร์เซนอลวันนี้อย่างที่เห็นไปนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับเอาพออาร์เซนอลเนี่ยมีซินเชนโกมา ซินเชนโกเนี่ยจะเป็นฟูลแบ็กที่หุบเข้ามาอยู่ด้านใน วันนี้อาร์เซนอลเลยใช้มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนนั่นก็คือตัวของคายฮาวเวสคู่กับตัวของโอเดกาดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวของเอ่อตัวของซินเชนโกเนี่ยจะหุบเข้ามายืนคู่กับปาเตตรงกลาง ดังนั้นตรงกลางจะมีมิดฟิลด์อยู่สองคนจะไม่หลงเหลงนะครับแต่ว่าเกมรับของอาร์เซนอลก็จะต้องถ่างตัวของกาเบรียล มากัลเยสเนี่ยออกไปถ่างออกไปเพื่อที่จะเล่นกับโมซาลาห์ พื้นที่ตรงกลางตรงนั้นแหละครับมันว่างอยู่และ เค บี อาร์ ก็ไม่ใช่นักเตะตัวหลักของอาร์เซนอลในลุกกันเอ่อในซีซั่นที่ผ่านมานะครับที่จะเล่นเป็นเซนเตอร์ วันนี้พอไม่มีซาลิบาคู่หูของกาเบรียล มากัลเยสครับเห็นได้ชัดเลยว่าพอลูกที่สองอาร์เซนอลเสียโดยการที่ถูกโต้กลับขึ้นมาตัวของเอ่อซินเชนโก้เนี่ยอยู่ตรงกลาง พออยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยเขาถอยลงมา ถอยลงมาแทนตำแหน่งของของกาเบรียล มากาเยสครับแล้วกาเบรียล มากาเยสก็ถ่างออกไปเพื่อที่จะประกบตัวของโมซาลาห์ แล้วพอลิเวอร์พูลขึ้นมาทีเขาขึ้นมาเป็นแบบทั้งทีมอ่ะ จะประกบใครล่ะครับทีเนี้ยเกมรับของอาร์เซนอลก็แตกออกไปถูกฉีกกระจุยเลย ขึงขึงกันอยู่หน้าประตูแป๊บเดียวนะครับเอ่อลิเวอร์พูลยกบอลข้ามไปแล้วก็เป็นคาวาโยนะครับที่วิ่งสอดขึ้นไปหลุดไปโล่งๆเลยนะครับแล้วก็เลือกมุมยิงสวยงามมากนะครับ ลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอล สองศูนย์ นาทีที่สามสิบสี่ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเกมรุกของลิเวอร์พูลแล้วก็เกมรับของอาร์เซนอล พอไม่มีเซนเตอร์ที่คอยคอยจัดการลูกแบบนี้ในทีมผมว่าอาร์เซนอลก็ดูดูมีปัญหาในเรื่องของเกมรับเหมือนกัน หลังจากที่โดนประตูนี้ไปครับเราจะเห็นเลยว่ากาเบรียล มากาเยสกางมือออกมาเลย กางมือเลยนะครับเพราะว่า คือพื้นที่ตรงนี้ทำไมมันถึงมันถึงมีพื้นที่ให้กับนักเตะลิเวอร์พูลหลุดเข้ามาเล่นบอลจังหวะเนี้ยขนาดนี้ มันจึงเป็นคำถามนะครับแล้วหลายๆจังหวะที่เราได้เห็นซินเชนโก้พอหุบเข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์บางจังหวะสกัดไม่ได้ขาดนะครับ ซินเชนโก้อย่างที่เราทราบกันไปนะครับข้อดีของเขานั่นก็คือการเล่นเกมรุกการเก็บบอลการเอาบอลไว้กับตัวการพาบอลจากตรงกลางเนี่ยขึ้นไปสู่แดนหน้าการออกบอลของเขาทำได้ดีประตูที่ตีไข่แตกได้ก็มาจากจังหวะของซินเชนโก้นั่นแหละครับที่เปิดบอลเข้าไปจากการพาบอลจากตรงกลางสนามเนี่ยขึ้นมาหนีหนีเกมบีบของลิเวอร์พูลตรงกลางสนามนะครับพาบอลขึ้นมาแล้วจ่ายบอลไปข้างหน้า จังหวะที่อาร์เซนอลตีไข่แตกได้ในช่วงครึ่งแรกนะครับมันก็เป็นจังหวะที่บอลเนี่ยมันมาถึงตัวของโอเดการ์ดโอเดการ์ดทำสวยมากนะครับดึงบอลหลอกนักเตะของลิเวอร์พูลหลายคนเลย ก่อนที่จะล็อกเข้ามาผมก็เห็นบอลจังหวะเนี้ยคือพอไม่ได้ดูภาพช้าเราเรานึกว่าโอเดการ์ดเลือกเป้าไปที่ตัวของไคฮาเวสแต่พอปรากฏว่าพอมาดูภาพช้าเราจะเห็นจังหวะที่โอเดการ์ดเลือกยิงนะครับแต่บอลมันไปฉลับตัวของคาวาโยที่ลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับนักเตะของลิเวอร์พูลบอลฉลับมาเข้าทางตัวของไคฮาเวสยิงเข้าไป นั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นลูกตีไข่แตกขึ้นมาสำหรับอาร์เซนอล นะครับเอ่อวันนี้ลิเวอร์พูลทำได้ดีนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าระบบของลิเวอร์พูลดีมากในยุคของอาร์เนส สล็อตนักเตะดูไม่ overload จนเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบ็คทั้งสองฝั่งและที่สำคัญอยากพูดถึงซิมิคาร์ดของลิเวอร์พูลมากๆนะครับเหมือนลิเวอร์พูลได้นักเตะมาใหม่คนหนึ่งเลยนะครับในในในตัวของซิมิคาร์ด เล่นดีนะครับ เล่นดีมีความเร็วความแข็งแกร่งจังหวะการเล่นเขาดูหมุนเดินดู turn บอลดูมีความสดชื่นมาก ไม่เหมือนกับซีซั่นที่ผ่านมา เราจะมองไปเห็นซิมิคาร์เนี่ยเหมือนเขาเจ็บอยู่ตลอดเวลา ผมไม่รู้ว่ามีนักแฟนๆของลิเวอร์พูลรู้สึกเหมือนผมไหมนะ ว่าเวลาที่เห็นซิมิคาร์เนี่ยดูเหมือนเขาป่วยดูเหมือนเขาเจ็บอยู่ตลอดอะ แต่พอมาซีซั่นเนี้ยดูเกม pre-season อะดูมีความบึกบึนด้วยนะ ดูมีกล้าม ดูมีกล้ามเนื้อ ดูมีดูมีน้ำดูดูมีกล้ามเนื้อมากขึ้นในยุคที่ผ่านมา และเล่นได้ดีครับ มีความเร็ว stunt ได้นะครับ แย่งบอลเก่งนะครับ มีความเร็วเข้าขึ้นไปเปิดบอลช่วยลิเวอร์พูลได้ดีด้วยเหมือนกัน ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นภาพที่ดีด้วยนะครับ ที่ได้เห็นนักเตะที่สามารถที่จะกลับมาสู่ในในในสิ่งที่ควรเขาควรจะเป็นนะซิมิคัสจริงๆเป็นนักเตะที่เก่งนะครับ มีเทคนิคที่ดี ดังนั้นเราอาจจะได้เห็นซิมิคัสในยุคของอาร์เนสล็อตที่เก่งขึ้นมาก็ได้นะครับ รอติดตามกันเลยนะครับ แล้วก็โมซาลาห์ร่างกายดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วความเร็วของเขาผมว่าอยู่ในจุดที่พึ่งพิงได้เหมือนกัน นะครับคาวาโยเองผมว่าเข้ากับรูปแบบการเล่นของอาร์เนสล็อตดีมากนะครับ ในการจังหวะสอดขึ้นไปเขาเข้าใจในเกมดี โจต้าเก็บบอลได้ดี วันนี้เราจะเห็นโจต้าจริงๆนะ เพราะว่าเวลาที่เขาเล่นอ่ะไม่ได้ขึ้นไปเล่นเป็นหน้าเป้าขนาดนั้นนะครับ เขาถอยตัวลงมา บางครั้งเนี่ยเห็นโจต้าออกไปเป็นปีกด้วยซ้ำ ยืดหยุ่นมากนะครับเกมของลิเวอร์พูลยอดเยี่ยมจริงนะครับยอดเยี่ยมจริงนะครับ แล้วเซนเตอร์คู่กลางอย่างคอนซ่ากับตัวของเอ่อฟันเดเบิร์กนะครับ เราก็ไม่ได้นึกถึงว่าฟันไดโคนาเต้ซึ่งวันนี้โคนาเต้มีชื่อนะแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นเนี่ยนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ หรือแม้กระทั่งจังหวะของเคเลเฮอร์เองก็มีในจังหวะที่เตะไปติดบล็อกของของกาเบรียลเจซุสด้วยเหมือนกันนะก็เป็นการปรับกันไปนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลทำได้จริงๆ แล้วก็สมควรเป็นผู้ชนะนะครับสองประตูที่ได้มาผมว่าเหมาะสมแล้วนะครับ พูดถึงอาร์เซนอลบ้าง อาร์เซนอลวันนี้เข้าสู่รูปแบบเกมคือ สี่ สาม สาม นะครับ อย่างที่ผมบอกไป พอเข้า สี่ สาม สาม เนี่ย ตรงกลางเนี่ยเป็นตัวของโทมัสปาเตเนี่ย แล้วก็ใช้ตัวของซินเชนโกเนี่ยหุบเข้ามาช่วย แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเป็น สองคนก็คือคายฮาเวสคู่กับตัวของโอเดกา แต่วันนี้เราจะได้เห็นว่าเกมพอออกปีกไปแล้ว มันจะตัน ตันจากอะไรนะครับ เวลาลิเวอร์พูลนะครับหยุดเกมรุกของอาร์เซนอลในในด้านข้างนะครับซิมิคาร์ดออกมาเจอกับเรลเนลสันทางด้านขวา เอ่อมิดฟิลด์ตรงกลางก็คือเคอร์ติสโจนเนี่ยก็จะ ก็จะบีบตัวเองออกมาจากตรงกลางเนี่ยเข้ามาบีบ และมีมีปีกอย่างคาวาโยเนี่ยลงมาช่วยอีกเป็นสามคน ดังนั้นเกมรับของลิเวอร์พูลมันเลยกดด้านข้างของอาร์เซนอลอยู่พอสมควร มันไปไม่ได้ครับ มันติดไปหมดเลยนะครับ วันนี้เกมรุกของอาร์เซนอลและวันนี้โอเดการ์ดก็ไม่มีพื้นที่ อย่างที่ผมบอกไปว่าตรงกลางของลิเวอร์พูลมีอยู่สองคน และอย่าลืมนะครับว่า คนที่เล่นเป็นเหมือนมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งโจต้าแล้วก็ตัวของเฮฟวี่เอเลียตเวลาเล่นเกมรับเขาลงมาช่วยด้วย ลงมาบีบเกมชุดเกมช่วยด้วยดังนั้นเนี่ยเกมรุกของอาร์เซนอลมันก็เลยไม่มีพื้นที่ไม่มีจังหวะเก่งเหมือนที่พวกเขาทำได้มาโดยตลอด ก็ต้องไปว่ากันไปนะครับว่าอาร์เซนอลจะแก้รูปแบบการเล่นเนี่ยของลิเวอร์พูลยังไงนะครับวันที่ไปเจอกันในลีกนะแต่ว่าวันนี้ พอซินเชนโก้หุบเข้ามาเราจะเห็นเลยว่าเกมรับของอาร์เซนอลพอไม่มีซาลิบาเป็นยังไงนะครับวันนี้คาร์ลเฮนส์นะครับผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลก็มันช่วยไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าแต่ละลูกที่เขาเสียไปอ่ะมันยากที่จะเซฟจริงๆเบนไวท์ก็เล่นไปตามหน้าที่ของเขาที่เหมือนกับที่อาร์เซนอลทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับส่วนตรงกลางปาเตผมว่าก็ยังดูร่างกายผมว่ายังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นยังคงดูดูมีความช้าอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของปาเตโอเดกาดดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดูมีความคล่องตัวดูเล่นคล่องดูยึกยักได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เอ่อกาเบรียลเจซุส เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปนะครับกาเบรียลเจซุสผมว่าบอกผมรู้สึกจริงๆนะว่าเขาไม่เหมาะกับตำแหน่งหน้าเป้าจริงๆเจซุสเป็นคนหนึ่งที่ต้องการพื้นที่ในการเล่นบอลมากครับเขาชอบถอยตัวเองลงมาต่ำเสมอ พอถอยลงมาแล้วเนี่ยในกรอบเขตโทษอะบางทีอาร์เซนอลมีพื้นที่เข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้จะจ่ายใครเหมือนกัน จะจ่ายใครก็ไม่ทันนะครับเพราะมันไม่มีคนยืนค้ำอยู่ในกรอบเขตโทษและนักเตะอย่างกาเบรียลเจซุสก็ไม่ได้เหมาะกันกับการเข้าไปยืนในกรอบเขตโทษเหมือนกับหน้าเป้าขนาดนั้น แต่พอกาเบรียลเจซุสถอยตัวลงมาแล้วเล่นเป็นเหมือน false nine หรือเป็นหน้าต่ำขึ้นมาโอ้โหบันเทิงเลยครับคล่องเร็ว หาจังหวะได้ดีนะครับสำหรับตัวของกาเบรียลเจซุสแต่นั่นแหละครับ ผมว่าที่เอากาเบรียลเจซุสมาเล่นตำแหน่งนี้เพราะว่าจะให้ตัวของไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยดันขึ้นไปเวลาที่กาเบรียลเจซุสถอยตัวเองลงมาแต่บางทีมันก็ไม่ทันนะครับ จังหวะมันไม่ทันมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับคือเราคิดได้แต่พอเล่นจริงๆอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งปีกทั้งสองฝั่งนะครับตัวของมาร์ติเนลลี่ดูแล้วยังมีอาการที่ยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นวิ่งไปสักประมาณสักสามสิบนาทีใช้ความเร็วเต็ม speed ของเขานะดูเขามีอาการหอบเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของมาร์ติเนลลี่เนลสันทางด้านขวาของอาร์เซนอล พอได้เห็นสักสี่สิบห้านาทีอ่ะผมว่าไอ้จังหวะยึกยักของเขาจะใช้ความเร็วอ่ะมันก็ดูมีผลเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในใจของอาร์เตต้าต้องการตำแหน่งของเนลสันยังไง เนลสันเล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับดังนั้นรอดูกันนะครับว่าจะจัดตำแหน่งของเนลสันยังไงส่วนฟาบิโอเวียร่าที่ลงมาครึ่งหลังผมว่าก็ทำได้ดีเหมือนกันนะมีความคล่องตัวนะครับการ cross บอลของเขาผมว่าทำได้ดีมีโอกาสด้วยนะจากการได้ยิงของของฟาบิโอเวียร่าแต่ว่าก็ติดเซฟนะครับติดเซฟของคาร์เลเฮอร์ไปนะก็ ถือว่าอาร์เซนอลวันนี้ก็ดูมีความอึดอัดนะครับพอมาเจอแท็กติกแบบนี้ของลิเวอร์พูลนะครับหลายๆจังหวะก็ ก็ยังยังไม่เฉียบคมเหมือนกับในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาที่พวกเขาทำได้ดี ก็อาจจะเพราะการขาดหายไปของดีแคนไรซ์บ้าง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเซนเตอร์อย่างซาลิบานะเดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะครับว่าอาร์เซนอล อาร์เซนอลจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจบทัวร์นาเมนต์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับใน pre-season ที่อเมริกานะครับก็จะกลับไปเล่นในเอมิเรตสเตเดียมนะครับที่อังกฤษนะในวันที่แปดนะครับจะพบกับเรเวอร์คูเซนนะครับแล้วก็เล่นอีกทีวันที่ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด เล่นกับ ลียงนะครับในศึกเอมิเรตคัพของของอาร์เซนอลนะว่ากันไปส่วนลิเวอร์พูลนะครับพอจบแมตช์นี้แล้วนะครับยังต้องเล่นกับ แมนยูนะครับที่อเมริกาก่อนนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับทั้งสองทีมนะผมว่าได้เห็นแท็กติกของลิเวอร์พูลและต้องชื่นชมอาร์เนสล็อตด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วผมว่า นักเตะที่อาร์เนสล็อตมีอยู่ในทีมอะผมว่ามันเหมาะช่วงท้ายๆของช่วงครึ่งหลังอะเราจะเห็นบรรดานักเตะดาวรุ่งของอาเอ่อของลิเวอร์พูลนะครับลงมาเป็นแผงเลย ลงมาเป็นแผงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบนโดกเองนะครับเอนโยนี่นะครับหลายๆคนได้ลงมาเล่นอ่ะ มันเกมมันก็ไม่ได้แย่ลงเลยนะครับแต่มันอาจจะขาดในเรื่องของ speed เวลาที่เล่นเกมรุกเท่านั้นเอง ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับแต่ว่ารูปแบบเกมของอาร์เซนอลเออของลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีครับ สี่ สอง สี่ ทำได้ดีนะครับส่วนอาร์เซนอลก็เปลี่ยนลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็ดดี้เอ็นคีเทียลงมาก็ นั่นแหละครับว่าทำไมอาร์เซนอลต้องมีศูนย์หน้านะครับแล้วก็ บรรดานักเตะคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์จินโญ่ก็ได้ลงมานะครับดาวรุ่งอย่างวานเนลี่ก็ได้ลงมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมของอาร์เซนอลก็ไม่ได้ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งปีกทั้งสองฝั่งอย่างทอสซาเองหรือแม้กระทั่งฟาบิโอเวล่าก็ได้ลงมาเหมือนกันแต่เกมของอาร์เซนอลมันก็ไม่ได้ ไม่ได้รวดเร็วมีช่องให้เล่นขนาดนั้นเพราะว่ารูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลที่ว่ามานี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าลิเวอร์พูลน่ากลัวจริงนะเพราะว่า ไม่ว่าใครลงมาเนี่ยเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ได้ drop ลงไปแบบว่าโอ้โหเพราะตัวผู้เล่นแต่ว่ารูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลดีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพอใส่ลงมาเนี่ยประสิทธิภาพอาจจะ drop ลงไปแทนแทนลงไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ารูปแบบเกมมันไม่ได้เสียหายขนาดนั้น ลิเวอร์พูลปีนี้น่ากลัวนะครับถ้ายังคงใช้รูปแบบการเล่นแบบนี้เข้าสู่พรีเมียร์ลีก จับทางยากเหมือนกันและหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอ่ะเล่นแบบโดยการบิวอัพเกมขึ้นมาและและเซนเตอร์หลายๆทีมก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นถ้าถูกบีบถูก press เข้ามา น่ากลัวมากนะครับสำหรับอาร์เนสล็อตแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับในช่วงเอ่อพรีเมียร์ลีกในในซีซั่นนี้นะส่วนอาร์เซนอลยังมีเกมให้ลองทีมอีกถึงสองแมตช์ เดี๋ยวไปว่ากันนะครับว่าอาร์เซนอลจะเป็นยังไงนะผมว่าอาร์เซนอลลองใช้แท็กติกของลิเวอร์พูลวันนี้ก็ได้นะเหมาะเหมือนกันนะ มิดฟิลด์ตรงกลางสองคนอ่ะที่ลิเวอร์พูลใช้อ่ะก็ใช้โอเดการ์ดกับตัวของไคอาเวสผมว่าก็เหมาะเหมือนกันปีกก็มีเหมือนกันนะครับซ้ายเป็นมาร์ติเนลลี่ขวาเป็นซาก้าเล่นได้เหมือนกันนะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นดีแคนไรซ์คู่กับวานเนลลี่ก็ได้คู่กับจอร์จินโญ่คู่กับปาเตก็ได้ ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> นะครับ รอติดตามกันต่อไปนะครับ กับการเล่นของทั้งสองทีม ไม่ว่าจะเป็นทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลช่องผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับ ที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญสามารถสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ